ครับก็สวัสดีนะ คลิปนี้ผมก็จะพูดถึง ข้อดีข้อเสียของ ZX6R นะครับ เอาจริงๆนะผมก็ ยังไม่เห็นข้อเสียนะฮะ เพราะรถใช้แค่สองเดือน ผม ผมพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะ หนึ่งเลยนะผมว่ามันสวยนะ ปีสองพันยี่สิบห้านี้ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้ายก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงจอด้วยนะเป็น ที เอฟ ที แล้วนะ จอก็จะ บอก ค่าละเอียดดีนะ ส่วนที่สองนะข้อดีมันก็คือ ผมว่ามันแรงนะ แรงเลยนะ ถ้าออกทริปก็ตามตัวพันทันแน่นอนอย่างรุ่นพี่นะตัวพัน รุ่นพี่ตัวพันคงไม่ ออกทริป กดสองร้อยเก้าสิบเก้าบวกนะ อ่าข้อเสียก็น่าจะมี เบาะซ้อน ถ้าไปกินกาแฟ สี่สิบห้าสิบ โล ผมว่าไหวนะ ถ้าออกทริปไกลๆ สี่ห้าร้อยโล น่าจะเมื่อยนะสายสำหรับสายซ้อน เพราะเบาะมันเล็ก อีกอย่างหนึ่งผมว่าน่าจะเป็น Quick Shifter นะที่ให้อัพอย่างเดียว ไม่มีดาว แต่ผมว่ามันก็พอแล้วนะ ขับสนุกดูนะ Quick Shifter Quick Shifter คืออะไร Quick ก็คือไวนะ Shifter ก็คือเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเกียร์ไวนะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วย ข้อเสียอื่นผมก็ยังไม่ ยังไม่เคยเจอนะ ดูในคลิปในรูปเหมือนมันจะเล็กนะ แต่ตัวจริงมันไม่เล็กนะ มันใหญ่เอาเรื่องเลย และอย่างหนึ่งคืออ่ะ เรื่องกินน้ำมัน ผมว่ามันก็ธรรมดาครับสี่สูบ เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเลือกสี่สูบแล้วมันต้องรับให้ได้ครับ ก็กินตามมือเรานะ เรื่องกินน้ำมัน ถังน้ำมันตัวนี้ ความจุ สิบเจ็ด ลิตรนะ อ่ามีเพื่อนๆถามมาว่า เปลี่ยนท่อ ท่อแคทยังอยู่ไหม ท่อแคทยังอยู่นะ นี่คือท่อแคท ที่เอาออกไปก็คือท่อพักนะ กับปลาย ผมก็เปลี่ยนใส่แค่สลิปออน ถ้าเปลี่ยน คอฟูก็ท่อแคทน่าจะ ไม่มีนะ เท่าที่ผมสัมผัสมาก็ มีเท่านี้ข้อดีข้อเสีย ถ้าเลือกแล้วข้อเสียมันก็ไม่มีหรอก เพื่อนๆอยากรู้อะไรให้ผมลงคลิปอะไร เม้นบอกได้นะ คร่าวๆหน้าก็จะประมาณนี้